หวานจะใส่จักน้อยเนาะเพื่อนๆเนาะ ตามนี่ละ คอยกะสิซิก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 ให้เพิ่นเข้ากันนี่เนาะ ทานแบบนี้ เอาเกลือใส่จักน้อยเนาะค่ะเพื่อนๆ ขูดมะพร้าวมันมีคอยหนึ่งอันมักอื้อแน่ กับอันหนึ่งก้อยกับมันค่ะค่ะ หนึ่งใส่กันนี่ละค่ะเพื่อนๆ กะซิกซิกซิกให้เพิ่นเข้ากันเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะ มันจังสีแซ่บเนาะ ค่ะ หนึ่งใส่กันนี่ละค่ะเพื่อนๆกะซิกซิกซิกให้เพิ่นเข้ากันเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะ มันจังสีแซ่บเนาะ ขูดมะพร้าวมันมีคอยหนึ่งอันมักอื้อแน่ กับอันหนึ่งก้อยกับมันค่ะคอยบ่ได้จักเม็ดเลยเมื่อกี้นี่ สวดสลูขาดเลยมื้อนี้อ้าวก็สร้างมันเนาะเนาะ ค่ะ หนึ่งใส่กันนี่ละค่ะเพื่อนๆกะซิกซิกซิกให้เพิ่นเข้ากันเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะ มันจังสีแซ่บเนาะ ไว้แล้วค่ะ อยู่นี่มันมี นี่ค่ะบักอื้อแน่ ก้อยแน่ค่ะก้อยค่ะ กะ ใส่ก้อยแน่ มีมันแน่ค่ะมันแก้ว มันแก้วแครอทเต็มถ้วยเลย อีหยังเต็มถ้วยบ่แม่นน้ำยางเลยค่ะพี่น้องน้ำฝน ตกใส่เต็มถ้วย ขูดมะพร้าวมันมีคอยหนึ่งอันมักอื้อแน่ กับอันหนึ่งก้อยกับมันค่ะค่ะ หนึ่งใส่กันนี่ละค่ะเพื่อนๆกะซิกซิกซิกให้เพิ่นเข้ากันเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะ มันจังสีแซ่บเนาะ กินตอนเที่ยงกันค่ะ ใส่น้ำตาลค่ะ ชอบหวานจะใส่หลายชอบบ่หวาน หนึ่งใส่กันแล้วนี่ คือมันค่ะ กะสีใส่นี่ละค่ะ เขาเอิ้นนี่หยังนอ ใส่จักน้อยๆนี่ค่ะเพื่อนๆนี่ก็น้ำตาลแบบนี้ โรยด้วยน้ำตาลค่ะ มาเด้อเพื่อนๆค่ะ หนึ่งใส่กันนี่ละค่ะเพื่อนๆกะซิกซิกซิกให้เพิ่นเข้ากันเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะ มันจังสีแซ่บเนาะ เอาไหมมือหนากรีดไหมค่ะนี่มะพร้าวค่ะ อืมอร่อยอร่อยมาเด้อมาเด้อพี่น้องเลยมาเด้อจ้าแล้วแล้ว ขูดมะพร้าวมันมีคอยหนึ่งอันมักอื้อแน่ กับอันหนึ่งก้อยกับมันค่ะ กินตอนเที่ยงกันค่ะ ใส่น้ำตาลค่ะ ชอบหวานจะใส่หลายชอบบ่หวาน แก่เส้งฝนตกห้ำยางข่อยเอาบ่ท่าน มากินของหวานดีกว่าเนาะ เอิ้นหยังบ่จักหรอกเนาะหนึ่งกอย กับหมักอื้อเนาะ หนึ่งใส่หมักพร้าวค่ะใส่หมักพร้าวกับใส่น้ำตาลไว้แล้วค่ะ อยู่นี่มันมี นี่ค่ะหมักอื้อแน่ ก้อยแน่ค่ะ ก้อยบ่ได้จักเม็ดเลยเมื่อกี้นี่ สวดสลูขานเลยมื้อนี้อ้าวก็สร้างมันเนาะเนาะ อ่านบัดนี้ เอาเกลือใส่จักหน่อยเนาะค่ะเพื่อนๆเอาเกลือใส่จักหน่อยค่ะ ให้เพิ่นกลมกลมแน่จักหน่อยเนาะ ใส่จักหน่อยอย่าใส่หลายเด้อค่ะ เต็มถ้วยเลย อีหยังเต็มถ้วยบ่แม่นน้ำยางเลยค่ะพี่น้องน้ำฝน ตกใส่เต็มถ้วย นี่จ้า หนึ่งหมักหมักอื้อใส่ก่อนไว้แล้วค่ะ อยู่นี่มันมี นี่ค่ะหมักอื้อแน่ ก้อยแน่ค่ะ ใส่จักน้อยๆนี่ค่ะเพื่อนๆนี่ก็น้ำตาลแบบนี้ โรยด้วยน้ำตาลค่ะ มาเด้อเพื่อนๆค่ะ หนึ่งใส่กันนี่ละค่ะเพื่อนๆ กะซิกซิกซิกให้เพื่อนเข้ากันเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะ มันจังสีแสบเนาะ เต็มถ้วยเลย อีหยังเต็มถ้วยบ่แม่นน้ำยางเลยค่ะพี่น้องน้ำฝน ตกใส่เต็มถ้วย เต็มถ้วยเลย อีหยังเต็มถ้วยบ่แม่นน้ำยางเลยค่ะพี่น้องน้ำฝน ตกใส่เต็มถ้วย หนึ่งใส่กันแล้วนี่ คือมันค่ะ กะสีใส่นี่ละค่ะ เขาเอิ้นนี่หยังนอ เอาก็แบบโบราณโบราณนี่ละค่ะขูดกระต่าย เขาเอิ้นกระต่ายค่ะอันนี้ กระต่ายกูดขูดมะพร้าวค่ะ หนึ่งใส่กันแล้วนี่ คือมันค่ะ กะสีใส่นี่ละค่ะ เขาเอิ้นนี่หยังนอ สิไปเฮ็ดอัน ของหวานกินข้าบัดนี้ นี่หนึ่งค่ะ หนึ่งใส่กันนี่ละค่ะเพื่อนๆกะซิกซิกซิกให้เพิ่นเข้ากันเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะ มันจังสีแซ่บเนาะ สิไปเฮ็ดอัน ของหวานกินข้าบัดนี้ นี่หนึ่งไปค่ะ กะ ใส่ก้อยแน่ มีมันแน่ค่ะมันแก้ว มันแก้วแครอท เอิ้นหยังบ่จักหรอกเนาะหนึ่งกอย กับหมักอื้อเนาะ หนึ่งใส่หมักพร้าวค่ะใส่หมักพร้าวกับใส่น้ำตาล ใส่จักน้อยๆนี่ค่ะเพื่อนๆนี่ก็น้ำตาลแบบนี้ โรยด้วยน้ำตาลค่ะมาเด้อเพื่อนๆนี่จ้า หนึ่งหมักหมักอื้อใส่ก่อน สิไปเฮ็ดอัน ของหวานกินข้าบัดนี้ นี่หนึ่งไปค่ะ กะ ใส่ก้อยแน่ มีมันแน่ค่ะมันแก้ว มันแก้วแครอท ขูดมะพร้าวก่อนค่ะ ยากเติบอยู่เด้อกว่าสิได้กินเนาะค่ะเนาะ ขูดมะพร้าว นี่จ้า หนึ่งหมักหมักอื้อใส่ก่อน ขูดมะพร้าวมันมีคอยหนึ่งอันหมักอื้อแน่ กับอันหนึ่งก้อยกับมันค่ะก้อยบ่ได้จักเม็ดเลยเมื่อกี้นี่ สวดสลูขาดเลยมือนี้อ้าวกระสร้างมันเนาะเนาะ อ่านแบบนี้ เอาเกลือใส่จักหน่อยเนาะค่ะเพื่อนๆเอาเกลือใส่จักหน่อยค่ะ ให้เพิ่นกลมกลมแน่จักหน่อยเนาะ ใส่จักหน่อยอย่าใส่หลายเด้อค่ะ ไว้แล้วค่ะ อยู่นี่มันมี นี่ค่ะบักอื้อแน่ ก้อยแน่ค่ะ ใส่จักน้อยๆนี่ค่ะเพื่อนๆนี่ก็น้ำตาลแบบนี้ โรยด้วยน้ำตาลค่ะมาเด้อเพื่อนๆก็แบบโบราณโบราณนี่ละค่ะขูดกระต่าย เขาเอิ้นกระต่ายค่ะอันนี้กระต่ายกูดขูดมะพร้าวค่ะ สิไปเฮ็ดอัน ของหวานกินข้าบัดนี้ นี่หนึ่ง ขูดมะพร้าวมันมีคอยหนึ่งอันมักอื้อแน่ กับอันหนึ่งก้อยกับมันค่ะ ทานบัดนี้ เอาเกลือใส่จักน้อยเนาะค่ะเพื่อนๆ ใส่จักน้อยๆนี่ค่ะเพื่อนๆนี่ก็น้ำตาลบัดนี้ โรยด้วยน้ำตาลค่ะ มาเด้อเพื่อนๆบัดนี้ เอาเกลือใส่จักน้อยเนาะค่ะเพื่อนๆสิไปเฮ็ดอัน ของหวานกินข้าบัดนี้ นี่หนึ่ง ขูดมะพร้าวมันมีคอยหนึ่งอันมักอื้อแน่ กับอันหนึ่งก้อยกับมันค่ะ ทานบัดนี้ เอาเกลือใส่จักน้อยเนาะค่ะเพื่อนๆ ใส่จักน้อยๆนี่ค่ะเพื่อนๆนี่ก็น้ำตาลบัดนี้ โรยด้วยน้ำตาลค่ะ มาเด้อเพื่อนๆบัดนี้